ใต้ร่มฉัตรราชภัฏเริกไกร พระทรงชัยทรงมีพระกรุณา
พระราชทานนามสถานศึกษา และดวงตราสัญลักษณ์แห่งดวงใจ
ครับสวัสดีครับสวัสดีนักศึกษาทุกคนครับในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ขอต้อนรับทุกคนสู่มหาวิทยาลัยแห่งความสุขของพวกเรา มหาวิทยาลัยแห่งความสุขของพวกเรานี้เราบริหารจัดการภายใต้ยุทธศาสตร์ที่สำคัญ หลายยุทธศาสตร์นะครับยุทธศาสตร์อันแรกเราตั้งใจที่ให้มหาลัยของเรามี เป็นมหาลัยที่มีสุขภาวะที่ดี เป็นมหาลัยสีเขียว และเป็นมหาลัยที่เสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาการด้านต่างๆและเป็นมหาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน นะครับคณะครูอาจารย์ทุกคนพนักงานเจ้าที่ของมหาลัยทุกคนตอนนี้กำลังเตรียมการต้อนรับ นักศึกษาทุกคน เราหวังอย่างยิ่งว่าในการจัดการเรียนการสอนร่วมกับการพัฒนา พัฒนาทักษะ ทางด้านต่างๆของนักศึกษานั้นจะทำให้นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นนักศึกษาที่เก่งดีและก็มีความสุขนะครับมหาวิทยาลัยพยายามจัดพื้นที่ต่างๆให้เหมาะสมกับการ เรียนการสอน จัดการพื้นที่ต่างๆให้เหมาะสมกับการพักผ่อนของนักศึกษาจัดการพื้นที่ต่างๆให้เหมาะสมกับการออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาวะของนักศึกษามหาลัยหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาที่เข้ามาเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งความสุขแห่งนี้นอกจากจะมีวิชาการที่เข้มข้นที่สมบูรณ์แล้วยังเป็นนักศึกษาที่มีความสุขและก็เป็นคนที่สมบูรณ์นะครับการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยอาจจะแตกต่างจากการเรียนการสอนที่เราเคยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรืออยู่กับในการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมนะครับในมหาวิทยาลัยเราก็เจอเพื่อนที่หลากหลายมากขึ้นเราก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราอาจจะต้อง กำกับดูแลตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะครับหากนักศึกษามีปัญหาในระหว่างการเรียนใดๆก็แล้วแต่นะครับก็ไปปรึกษาได้กับอาจารย์ที่ปรึกษาที่อาจารย์ที่มหาลัยได้เตรียมอาจารย์ปรึกษาได้ เตรียมอาจารย์ปรึกษาไว้สำหรับให้คำปรึกษานักศึกษาอย่างอย่างพร้อมเพรียง มีปัญหาใดๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวปัญหาการเรียนการสอนปัญหาไม่มีเงินลงทะเบียนปัญหาไม่มีค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตอยู่ก็มหาลัยพร้อมจะเป็นทางออกให้กับนักศึกษาพร้อมที่จะ รับฟังปัญหาและก็พร้อมที่เข้าร่วมแก้ไขกับนักศึกษากับผู้ปกครองนะครับถือเสมือนว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังสองของทุกคนถือแต่ว่าครูบาอาจารย์ที่อยู่นี่ถือว่าอธิการบดีเนี่ยเป็นเป็นคุณพ่อคุณแม่ของพวกเรานะครับมหาวิทยาลัยยินดีอย่างยิ่งยินดีต้อนรับทุกคนสู่มหาวิทยาลัยแห่งความสุขสู่บ้านแห่งความสุขหลังนี้ด้วยความยินดีครับ
ไทยในฝัน พร้อมใจกันสรราชภัฏอยู่อุบล